เออ ขอเสียงหน่อยนะ ไปเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ไม่ห้ามกันเลย จะรีบไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวหา ก็ชัดเจนเกินบางที
หนูเขินมากเลยวันนี้
ทำไม
จะบอกว่าในช่วง สองสาม เดือนเพราะว่าก็จะเป็น
นั่นครับผม
feel คอนเสิร์ตปิดวิกกันซะส่วนมากแล้วก็
ครับ แม่นยัง โอ้โห
กรีดให้เวฟหรือกรีดให้แอนเนี่ย ฉันว่าไม่น่าจะใช่ผู้หญิงอ่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยนะ
เออหรือกรีดให้แอนเนี่ย ฉันว่าไม่น่าจะใช่ผู้หญิงอ่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยนะ
เออ น่าจะกรีดให้ผู้ชายหรือว่าอย่ากรีดให้พี่กุ้งนะ
โอ้โห พี่กุ้งหรือเปล่า
แหม
โอ้ทำมาเป็นเขิน
<laughs> นะคะก็คือไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาที่ร้านเราก็คิดถึงบรรยากาศที่ร้านเราก็จะใกล้ชิดกันแบบนี้นะคะก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับทางสถานีทองหล่อ
ครับ ครับผม
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะของพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ที่ให้โอกาสกับแอนอรดีแล้วก็ทีมงานอรดีแบนด์มามอบความสนุกสนานในค่ำคืนนี้ค่ะ หน้าตานักดนตรีอาจจะไม่สดชื่นเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้กินนมค่ะ
<laughs> ต้องดื่มนมหรือเปล่า
ห่างบ้านมาหลายวันใช่ไหม แหม
ไม่สบายครับไม่สบาย
เมื่อคืนไปพักอยู่ไสดิ
อุบลครับ
เออ
นั่นน่ะสิ
ไปไหนอุบล
ครับ
วะ
<laughs>
รู้เลย
อุบลมีอะไรดีเนี่ยอยากรู้จริงๆ
มีมี
มีหมูยอครับผม
ใช่ไหม
มีเทียนเทียนเขาแห่เทียน
นี่เหรอ <laughs>
นะคะวันนี้ขอบคุณคุณพ่อทองหล่อคุณเบียร์แล้วก็คุณชิดด้วยแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานของวันนี้นะคะ ที่ให้โอกาสกับแอนอรดีแล้วก็ที่สำคัญขอบพระคุณทุกทุกท่านที่จองบัตรจองตั๋วจองโต๊ะกันเข้ามาในวันนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่ๆแม่ๆจากบ้าน เอ บี กทมก็มาให้กำลังใจเหมือนกันหลายโต๊ะเลย
ครับผม
นะคะ จากมาหอดชาเชิงเศร้าย้อนว่าคิดหอดคิดถึงกันเนาะ
อ่า
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแอนก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันแล้วก็ยินดีที่ได้พบเจอนะคะพร้อมกับทีมงานอรดีแบนด์แล้วก็มีน้องเวฟนวพลแนะนำตัวกันไปแล้วสักครู่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาฝากนอกจากความสนุกสนานขอให้ทุกท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับผมเฮ้ย ไม่ได้มีแค่ข้างล่างนะวันนี้มีข้างบนด้วยนะ
สี่สาวดาวยั่ววันนี้เต็มที่เลยนะลูกนะ
<laughs> ยั่วโมโหอะเหรอ
ละขึ้นยังละ